ก็เอาละครับก็กลับสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ <coughs> มากับช่องดากอนชาแนลนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนรับ ของฟรีใหม่นะครับ ก็คือ ของฟรี เนี่ยที่ผมใส่อยู่นี่ มงกุฎกับ ผมแล้วก็แว่นตาแล้วก็กับ เอออะไรแล้ว เออมันมีของฟรีเยอะมากอะ่ะ ผมจะมาทำให้เรากดตรงที่ตรงนี้ คนเอ๊ะ นี่ให้เรากดมาที่ตรงนี้ตรงกลางนี่ แล้วตรงนี้ใช่ไหมแล้วกดตรงกลาง แล้วก็กดที่ shop แล้วตรงนี้พิมพ์ว่า F R E E แปลว่าฟรีนะ แล้วก็มันจะให้เราซื้อนี่ ให้เราซื้อเต็มเลย เต็มมาก แล้วก็ก็จะสวยประมาณนี้นะครับ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะใส่ทีละอันให้ดู ครับ นี่เดี๋ยวผมจะใส่ทีละอันให้ดู อันแรกก็คือหมวกนะครับ อันที่สอง ไม่ใช่ body head นี่อันที่สองก็คือผม ผมก็จะคล้ายผมผู้หญิงนะครับ อันที่สามก็คือ อ่า อันที่สามก็คือแว่นตานะครับ แว่นตา อันที่สี่ก็คือกระเป๋านะครับ ก็จะเป็นนี่ ก็จะเป็นลูกโป่งอันนี้นะครับ ก็จะเป็นลูกโป่งอันนี้นะครับ แล้วก็ อ่าก็น่าจะหมดแล้วนะมั้ง โอเค หมดแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมก็มีแค่เท่านี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ